ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีเมษประจำเดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2566 ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม จนตอนนี้เรามีผู้ติดตามถึง 209,000 Subscribe แล้วนะครับนะ เอาละเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อดาวพระศุกร์ นะครับ ดาวพระศุกร์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับ แล้วก็ท่านก็เป็นดาวเจ้าเรือนคู่ค้าคู่สัญญานะครับนะ ก็ในช่วงของนะครับนะวันที่1นะครับไปจนถึงนะครับวันที่ 26เนี่ยยังคงอยู่ในราศีสิงห์ นะครับนะ ก็กระดุมพระปุตตะนะ แปลว่าการเงินงอกเงยนะครับนะแล้วก็แปลว่า มีไอเดียจินตนาการนะครับในเรื่องของการหารายได้นะครับมีช่องทางถ้าพูดถึงดาวศุกร์นะครับถือว่าให้คุณกับชาวราศีมาก นะครับนะในช่วงนี้ให้มากเลยนะครับเพราะว่าถือว่าสุดยอดแล้วเวลาดาวเจ้าเรือนการเงินไปอยู่ในเรือนของปุตตะเนี่ยมันแปลว่าคิดเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องรายได้เรื่องโอกาสอะไรต่างๆและดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคนั่นก็หมายว่าชาวราศีเมษถ้าคุณอยากจะประสบผลสำเร็จเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับคุณจะต้องวินวินนะครับนะคุณก็จะต้อง รู้นะครับว่าคู่สัญญาคุณเขาชอบอะไร นะครับนะโจทย์คืออะไรยังไงต้องตอบโจทย์ซึ่งกันและกันนะถ้าตอบโจทย์กันได้ทุกอย่างมันก็จบนะครับดาวพระศุกร์ก็จะแสดงผลเต็มที่นะครับถ้าดาวพระศุกร์ได้ตำแหน่งดีอะไรดีไม่มีดาวอะไรมาขัดนะครับก็จะส่งผลให้ประสบผลสำเร็จเรื่องของรายได้การเงินการทองการติดต่อการเจรจาการอะไรเงี้ยมันจะสำเร็จหมดนะครับเพราะอีภพเรือนมาจากเจ้าเรือนปัตตนิ ปัตตนิแปลว่าการร่วมมือคู่ครองหรือแฟนก็ได้นะครับวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของปุตตะอย่างเงี้ยนะครับก็มีลักษณะนะครับพึงพอใจกันนะครับในลักษณะของ ถ้าเรื่องงานนะครับก็เป็นเรื่องของการตอบโจทย์ลงตัวนะครับนะแต่ถ้าเป็นเรื่องของความรักก็เป็นเรื่องของความรักครั้งใหม่ นะในกรณีที่คนเป็นโสดมาเยอะอะไรประมาณนี้ก็จะเป็นช่วงที่เราเจอคนถูกใจ นะครับหรือรับพนักงานเพิ่มลูกน้องเพิ่มก็ได้เพราะปุตตะก็แปลว่าลูกน้องนะครับปัตตานีก็แปลว่าร่วมมือ นะครับก็ได้เหมือนกัน นะครับปัตตานีเป็นปุตตะถ้าเป็นคู่ครองหรือเป็นแฟนกัน นะที่รักใคร่กันดีก็ช่วงนี้จะกระหนุงกระหนิง รักใคร่กันดีเติมความหวานนู่นนี่นั่นมีความโรแมนติกอะไรยังไงก็ได้หมดแล้วแต่นะครับนะแล้วแต่พื้นดวงของแต่ละคนถ้าพื้นดวงเราเนี่ยเป็นคนที่มีโรแมนติกอยู่แล้วนะครับไม่สัมพันธ์อริมรณะเวนาหรือไม่สัมพันธ์กาลกินีเนี่ยนะช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่นะครับเขาเรียกว่า ให้ความสุขซึ่งกันและกันอย่างนี้ดีนะครับแต่ถ้าเกิดในพื้นดวงเดิมเราโอ้โหคู่ครองเรานะครับเสียนะครับอริมรณะวินาศสัมพันถึงการกินีนะครับจะเป็นในเรื่องของมือที่3ก็มีเหมือนกันนะก็เป็นจุดที่ต้องระมัดระวังนะครับนะนะก็ถือว่าการเงินดีคู่สัญญาดีนะฮะดาวพระศุกร์เนี่ยนะครับท่านนะครับวันที่1เนาะจนถึงวันที่9เข้านวังปู่เอกเลยนะครับทำอะไรยังไงเรื่องเงินเรื่องคู่สัญญาเนี่ยนะครับสำเร็จติดต่อทำอะไรยังไงถือว่าราบรื่นนะครับนะดาวท่านเริ่มเดินถอยหลังนะครับในวันที่2นะก็เดินไปเรื่อยๆๆนะจนวันที่27นะจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา 10:09 น.ท่านก็ยกกลับไปในราศีกรกฎกระดุมพระพันธุ คำว่ากระดุมพระก็แปลว่าการเงินการทองเนาะพันธุก็แปลว่าบ้านรถที่ดิน นะครับนะหรือความอบอุ่นในบ้านความอบอุ่นในครอบครัวนะก็ถือว่าดีนะกระดุมพระพันธุเนี่ยหลักทรัพย์แปลสภาพเป็น เงินทองได้จะซื้อจะขายจะเช่า นะครับหรือจะทำอะไรยังไงเกี่ยวเรื่องของหลักทรัพย์ถือว่าโอเคนะครับนะแล้วก็จะเป็นช่วงที่นะครับเราสามารถที่จะแปลสภาพหลักทรัพย์เนาะส่วนหนึ่งนะครับจะซื้อเพิ่มก็ได้หรืออยากจะได้บ้านได้รถก็ได้เหมือนกันถ้าเรามีเรื่องของ เงินทอง support นะแล้วในพื้นดวงเราไม่ได้มีอะไรมาขัดนะแล้วเรามีเงินพร้อมก็สามารถได้ในสิ่งที่เราปรารถนานะครับเหมือนกันนะครับปัตตนิไปอยู่ในเรือนของพันธุก็เปิดตัวนะครับให้ที่บ้านรู้ว่าเรามีแฟนมีนู่นมีนี่ก็ได้ในกรณีที่เพิ่งคบกัน นะครับหรือร่วมหุ้นร่วมทุนกับแฟนก่อร่างสร้างตัวทำนู่นทำนี่ก็ได้เหมือนกันนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับดาวพระศุกร์ได้ตำแหน่งราชาโชคนะครับก็ถือว่าให้คุณกับดวงชะตา นะครับเข้าไปก็ยังคงเข้านวังปู่เอกนะฮะก็ถือว่าให้คุณกับดวงชะตาอยู่นะครับเอาละต่อไป นะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ